สวัสดีค่ะผู้สื่อข่าวทุกท่านคะเดี๋ยวเราวันนี้นะคะจะพาผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบการรับสารภาพแล้วก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุค่ะอ่ะไปลุกขึ้น เดี๋ยวเราจะพาผู้ต้องหาไปชี้จุดแต่ละจุด
อีผัวเหี้ยเอ้ย โดนจับจริงก็ต้องโดนจับทีเดียวเนี่ย
อ่ะมาค่ะ ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นทำผิดก็ต้อง รับผิดด้วยกันอ่ะ
สถานที่นี้ เคยเป็นร้านกาแฟร้างมาก่อนนะคะพี่
อ่ะ
หนูก็ใช้ที่นี่เป็นแหล่งมั่วสุมก็มีเอาของที่ขโมยมาซ่อนไว้ที่นี่แล้วก็ พวกยาเสพติดจะมานัดรับซื้อขายกันที่นี่
อ๋ออ่ะ
ตรงนี้ จะเป็นที่ซ่อนยาเสพติดเวลาคนมาซื้อก็จะมาเอาของตรงนี้ค่ะ
อันนี้เป็นจุดแรกนะคะ ก็จะซ่อนตามพื้นที่รกร้างบริเวณนี้นะคะอันนี้ก็คือร้านกาแฟร้างที่พวกมั่วสุมต่างๆเขาจะมา ซ่อนตัวค่ะนี่นะคะมีตรงไหนอีกพาไป
ก็มี ด้านหลังแล้วก็ข้างบนค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันด้านหลังนะคะว่ามีอะไรตรงไหนอีก ของก็จะเป็นพวกอะไรเช่นอะไรฮะ
ก็จะมีสร้อยคอทองคำชุดเครื่องเพชรของแบรนด์เนมอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ของแบรนด์เนมโอ้ยไปหาขโมยนะปังปอน
ก็มันกินต้องใช้อ่ะพี่
อ่ะ เอานี่แหละวิถีโจรนะคะท่านผู้ชมทุกท่านคะอันนี้นะคะจะเป็นประตูลับข้างร้านนะคะพาไปเลย
จับหัวหนูได้เนี่ยกับอีนั่นน่ะ
เดี๋ยวเราทำกันตรงนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปจับเลย
อันนี้ก็เป็นห้องที่พวกหนูเอาไว้ใช้นอนกันนะคะ
นี่นะคะด้านขวามือเอาไว้นอนสถานที่ดูรกร้างไม่น่านอนนะคะแต่คนพวกนี้เขาสามารถนอนได้ค่ะพื้นที่ต่อไปมีตรงไหนบ้าง
ตรงนี้ก็
มาเลยค่ะ
เป็นจุดแรกที่พอหนูขโมยของกันเสร็จแล้วหนูจะเอามาซ่อนไว้ตรงนี้กันก่อน ตรงนี้ค่ะ
อ๋อให้ปุ๋ยนะคะตามต้นไม้ตามกระถางต้นไม้ก็จะซ่อนไว้แล้วก็เอาหงเอาหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปทับถมนะคะยาบ้าก็จะอยู่ บริเวณนี้ให้ปุ๋ย
แล้วก็ ของแบรนด์เนมพวกหนูจะเอาไปไว้ในห้อง
อ๋อจะเป็นข้างหลังนะคะ ตามมาเลยค่ะ โอ้ย สกปรกใช้ได้เลยนะคะเนี่ย
เนี่ยค่ะ ในตู้ตรงนี้จะเป็น ทำไม
ไปเลยค่ะ
ในตู้ตรงนี้ค่ะจะเอาไว้เก็บของแบรนด์เนมตามกล่องตามชั้นตามอะไรพวกนี้ค่ะจะเก็บเอาไว้ รอคัดไปขายอีกที
อ๋อตรงนี้นะคะเหมือนเป็น ครัวที่ล้างแล้วไม่ได้ถูกใช้งานแล้วก็ สกปรกใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ถูกซ่อนของทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกซอกทุกมุมบนหลังคาสายไฟอะไรนี่มีหมดอะแล้วมีตรงไหนอีก
จะมีชั้น2อีกค่ะ
ชั้น2 ค่ะ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปชั้น2นะคะ บริเวณชั้น2เดี๋ยวตามเรามานะคะพี่ๆสื่อมวลชน เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าข้างบนมีอะไร
ก็ ระวังเลยนะคะพี่บันไดมันค่อนข้างจะผุ มันเก่าแล้ว
เชิญขึ้นไปก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะตรงนี้เป็นอะไร
เห็นกล่องที่อยู่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ จะ ซ่อนพวก ทองรูปพรรณทองคำแท่งชุดเครื่องเพชรอะไรอยู่ในกล่องตรงนี้หมดค่ะ รอนำไปขายค่ะ อันนี้คือของที่คัดไว้แล้ว
อ๋อ อันนี้คือจัดแจงบรรจุรอนำส่งออกนะคะอ่ะ
แล้วก็
แล้วนั่นคือห้องอะไร
เป็น ห้องเอาไว้ เป็นห้องลับอะพี่ คือพวกหนูจะมาหลอกลูกค้ากันในนี้ คอยดูข้อมูลดูแหล่งว่าร้านนี้เป็นยังไงแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อนี่คือสถานที่ประชุมเหมือนห้องประชุมนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมแล้วก็
เอาไปคุยกับ ลูกค้า
ห้องนัดแนะห้องโจรกรรม
ก็
ห้อง
ข้างในนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเอกสารแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งเอาไว้คุยกับคนที่จะมาซื้อของค่ะ
มีเอกสาร อืม โอ้มีคนอยู่เยอะนะคะอ่ะแล้วมีที่ไหนอีกไหม
ก็จะมีกล่องตรงข้างหลังคุณตำรวจตรงนี้
อืม
อันในนี้เป็นสิ่งเสพติดค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นยาไอซ์ยาบ้า แล้วก็ โต๊ะตรงนี้ที่เห็นไม่ใช่โต๊ะนะคะ เปิดเข้าไปจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมเหมือนกันค่ะ
อ๋อคือผ่าออกเจาะรู ในโซฟาแล้วก็มีโต๊ะ
ค่ะ แล้วก็ส่งไปทั้งแบบนี้เลยคือลูกค้าเขารู้ว่ามีของอะไรอยู่
อืม อ๋อคือซุกซ่อนทุกอย่างโหยนี่คือมืออาชีพจริงๆนะคะอ่ะมีตรงไหนอีกไหม
ก็ มีแค่อย่างแบบนี้เป็นเหมือนกันค่ะ
ข้างหลงข้างหลัง อืม
ซ่อนเอาไว้เหมือนกัน
ก็คือเอาง่ายว่าเก้าอี้ทุกตัวม้านั่งโต๊ะอะไรที่เห็นนะคะก็คือซุกซ่อนยาบ้าซุกซ่อนของกลางไว้เอาง่ายๆเถอะค่ะนะคะ อ่ะมีตรงไหนอีก หมดหรือยัง
หมดแล้วเหรอพี่ผัวหนูมันเอาไปขายก่อนหนูมันเล่า
เออเอา อ่ะ
เออเนี่ยแล้วก็มีเนี่ย มียาอยู่ในช่อง
อ๋อ ตามช่องนี้ก็โอ้โหเอาหมดทุกตรงเลยนะ
แค่นี้
อ่ะโอเคนั้นวันนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะพาผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบการรับสารภาพต่อค่ะสวัสดีค่ะ
หัวหินสวย